Say Hi ครับนกครับโอเควันนี้เราอยู่กับ Manga Haul ประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะครับผมเป็นเดือนแห่งมังงะเล่มต่อเนาะ อยู่กับรายการขวัญใจมหาชนกันอีกเช่นเคยนะผมเป็นรายการที่ เรตติ้งพุ่งกระฉูดมากกว่าคลิปอื่นๆเนาะโอเคเพราะว่ามันมีมังงะหลายเรื่องให้แนะนำ Content มันก็เลยเยอะด้วยแหละครับผมคลิปนี้เลยเป็นที่นิยมนะ ก็ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะผมไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะเริ่มจากค่ายที่ซื้อน้อยสุดไปเยอะสุดเหมือนเดิมนะ เริ่มจากค่ายนี้เลยครับผมค่าย NED นะผมค่าย NED เนี่ยผมซื้อเรื่องนี้มาครับ ก็คือเรื่องถ้านอนไม่หลับมานับดาวกันไหมนะผมของค่าย NED นะ ซึ่ง เล่ม5เล่ม6ผมโคตรประทับใจเลยเล่ม5กับเล่ม6เนี่ยก็จะเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะตามในอนิเมะเลยเนาะแล้วก็ในอนิเมะเนี่ยก็จะจบที่เล่ม6นะครับผมก็คือเล่มที่ตัวของมังงาริและกันตะเนี่ยไปถ่ายรูปด้วยกันที่ปราสาทมาวาคินะครับผมก็เกิดเป็นฉาก love scene ที่แบบ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะฟินตัวแตกเลยนะผมสำหรับ มังงะเรื่องนี้นะผมสำหรับ2เล่มนี้นะคือมันฟินมากๆเลยคุณแบบมันเป็นฉากที่แบบ โอ้ย เรือของฉัน กำลังแล่นไปอย่างสุดความสามารถ เป็นมังงะที่แบบ หวานอะฟินอะมันอบอุ่นหัวใจอะ2เล่มเนี้ย ส่วนเล่ม7กับ8เนี่ยคือผมเนี่ย เจอปัญหาตรงกระดาษไม่เท่ากันนะคือกระดาษอะมันไม่เท่ากันอะก็เลยส่งเคลมไปเนี่ย เขาเพิ่งส่งกลับมานะก็เลยยังไม่ได้อ่านนะผมเล่ม7กับ8นะฮะโอเคจริงๆนะเล่ม6มันก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะเว้ยไม่รู้ทำไมนะรูปเล่มของสำนักพิมพ์ของ NED เนี่ยคือ กระดาษมันชอบไม่เท่ากันอะแล้วผมไปเช็คดูเล่ม3เล่ม4มันก็เป็นเหมือนกันนะเว้ยเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตภาพไปดูเลยคือรูปเล่มอะมันไม่เท่ากันอะ คือกระดาษมันไม่เท่ากันอะเอาง่ายๆแบบพอจับแล้วแบบมันรู้สึกแปลกๆที่มือนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะแต่มันค่อนข้างแย่มันเป็นเรื่องที่ผมชอบด้วยพอรูปเล่มมันไม่เท่ากันมันก็แย่นะครับผม ก็ เป็นเล่มต่อนะครับผมเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆเลยนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อ่านแล้วฟินอ่ะอ่านแล้วอบอุ่นหัวใจอ่ะคุณ ก็มันทัดใจมากก็ชอบเรื่องนี้นะผมเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แล้วด้วยนะผม ไปที่ค่ายต่อไปกันเลยนะผม ไปที่มังงะค่ายต่อไปกันเลยนะผมค่ายต่อไปก็คือค่าย Phoenix Next นะผม Phoenix Next เนี่ยผมจะซื้อมาทั้งหมด4เล่มนะผมมี3เล่มที่เป็นเล่มต่อแล้วก็มีอีก1เล่มที่เป็นมังงะที่ผมงอกมาใหม่นะ เล่มต่อก่อนเลยครับผมเล่มต่อก็จะมีเรื่องแรกเลยครับผมก็คือหวานใจคุณไอศครีมนั่นเองนะผมก็เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่ไปเที่ยวทะเลในหน้าร้อนนะผมของตัวของนางเอกและพระเอกนะฮะ ซึ่งก็เราจะเห็นน้องสาวของพระเอกกับน้องชายของนางเอกเนี่ยมีโมเมนต์แบบกุ๊กกิ๊กด้วยกันนะผม ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วมันค่อนข้างที่จะคลายเครียดได้ดีเลยนะมันเป็นอีกเล่มที่อ่านแล้วรู้สึกแบบมันเบาสมองนะผมมันก็คลายเครียดได้ดีนะผมแต่ ผมว่าด้านเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังไม่ทัชใจขนาดนั้นเนาะก็ต้องรอดูเล่มต่อๆไปก่อนนะผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ เป็นแนว love com อีกเรื่องนึงที่ผมว่า มันก็ค่อนข้างที่จะเนื้อหาค่อนข้างที่จะเบานะผมไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะผมโอเคไปที่มังงะเรื่องต่อไปกัน เรื่องต่อไปนะผมก็จะเป็น Rebuild World นะผมเป็นปกพิเศษนะปกพิเศษของเล่ม4และเล่ม5นะผมก็จะมีโปสการ์ดแถมมาด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมโปสการ์ดของค่ายฟีนิกซ์เนี่ยนับวันเนี่ยมันยิ่งบางบางเหลือเกินคุณดูดิ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะเล่มนี้หรือเปล่านะแบบมันบางอ่ะบางโคตรๆเลยอ่ะ แผ่นมันบาง มันไม่เหมือนค่ายอื่นเนาะค่ายอื่นแบบอย่างเช่น First Page เนี่ยมันก็แผ่นหนาๆเนาะไอ้นี่ก็บางเฉียบเลยนะฮะ โอเค ซึ่ง Rebuild World เนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะผมซื้อเล่ม4กับเล่ม5ผม pre เล่ม4กับเล่ม5ไปแล้วพอผมได้ของปุ๊บเนี่ยเปิด pre เล่ม7กับ8ต่อเลยเอ้ยไม่ใช่สิเปิด pre เล่ม6กับ7ต่อเลยแล้วแบบ ดองไว้ก่อนรอ6กับ7มาอ่านทีเดียวนะผมโอเค ก็เป็นแนว แบบ survival ในโลกหลังล่มสลายเนาะก็ล่าสมบัติสู้กับ monster สมบัติที่ล่าเนี่ยก็จะเป็นสมบัติจากโลกเก่าเนาะก็คือเป็นพวกของใช้ต่างๆที่เป็นของโลกเก่านั่นแหละก็คือโลกก่อนล่มสลายนั่นแหละเอามาขายแล้วก็ได้ราคานะผมก็เป็นแนวแบบผจญภัยในโลกหลังล่มสลายเนาะ เป็นแนวที่ผมแบบค่อนข้างสนใจนะผมชอบแนวผจญภัยเนาะแล้วก็ในเรื่องก็จะมีพวก monster ด้วยนะเหมือนกับเป็นแบบพวก monster แบบสัตว์กลายพันธุ์นะผมแต่หลักๆก็เห็นแต่หมานะ ต่อไปครับผมเป็นอันนี้เป็น LC ใหม่ครับ เป็น LC ใหม่ของทางฟินิกซ์แล้วก็เป็นมังงะที่ผมงอกใหม่นะผม ก็คือเรื่อง สองสิงอมควันหลังซูเปอร์มาร์เก็ตนะผมละตัวมังงะเนี่ยก็จะค่อนข้างหนาเลยนะ คือมี200กว่าหน้าซึ่งเป็นมังงะที่ผมเนี่ยอ่านเพลินนะอ่านเพลินมากแบบ อ่านปุ๊บเนี่ยเอ้าจบแล้วเหรอวะ มันรู้สึกอย่างนี้จริงเว้ยคุณมันแบบมันอ่านเพลินอ่านสนุกนะผมมังงะเรื่องนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นมังงะรางวัลด้วยนะ เป็นมังงะที่ผมเนี่ยไปเห็นในB2S นะผมแล้วก็เล็งชั่งใจอยู่นานนะผมว่าจะซื้อดีไหมนะก็เลยเคยโพสต์ถามคุณผู้ชมไปด้วยแหละก็มีคนบอกว่าเอ้ยเนี่ย มังงะเรื่องนี้เป็นมังงะรางวัลนะจัดเลยสิซื้อเลยนะผมก็เลยซื้อมาสรุปแล้วพวกคุณมังงะเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะน้ำดีอีกเรื่องนึงเลยนะที่ผมเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกสนุกกับมันนะผมว่าผมจัดเล่ม2ต่อแน่นอนเลย ตอนนี้ทางญี่ปุ่นก็อยู่ที่เล่ม3แล้วนะก็จะเป็นเรื่องของตัวของซาสกินะผมที่ เลิกงานกะดึกอยู่บ่อยครั้งนะผมแล้วก็ต้องทำ OT อะไรพวกนี้บ่อยครั้งเป็นพนักงานบริษัทนะผม ซึ่งตัวของซาสกิเนี่ยสิ่งที่ฮิวใจเขาได้เนี่ยก็คือตัวของยามาดะนะผมตัวของยามาดะเนี่ยก็จะเป็นพนักงานแคชเชียร์นะผมที่คอยยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะทำให้ซาสกิเนี่ยรู้สึกว่าได้รับพลังบวกจากการที่ เป็นลูกค้าของน้องนะ <laughs> โอเคแล้วความจริงแล้วเนี่ยคุณยามาดะเนี่ยก็เป็นคุณทายามะนะผมก็คือคนที่อยู่ข้างๆคุณซาสกินี่เองนะผมคุณยามาดะกับคุณทายามะนี่เป็นคนเดียวกันนะ ก็คุณซาสกิเนี่ยคือจำไม่ได้เนาะว่าจำลุคไม่ได้แล้วเล่นซะเปลี่ยนลุคขนาดนั้นนะผมแล้วมาสูบบุหรี่ด้วยกันหลังร้านเนาะก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเนื้อหาเบาสมองแล้วก็อ่านเพลินอ่านฮิวใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคไปที่มังงะ ค่ายต่อไปกันครับผม มังงะค่ายต่อไปนะผมก็คือค่าย First Page Pro นะครับ โอเคมังงะค่าย First Page Pro เนี่ยก็จะเป็นมังงะเรื่องไหงมาอยู่นี่ครับคุณครูอันนี้ซื้อมา3เล่มนะผมเล่ม8 9และ10นะผม3เล่มนี้เนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันจะต่อกันนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องราวของตัวพระเอกเนาะที่ มีพี่สาวนะผมพี่สาวแฝดที่อยู่โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยนางเนี่ยขาดเรียนบ่อยนะผมจนกระทั่งตอนที่นางป่วยจริงๆเนี่ยนางต้องไปเรียนแต่นางไปไม่ได้นะผมนางก็เลยส่งให้พระเอกเนี่ยที่เป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนตัวเองเนี่ยเข้าไปปลอมตัวในโรงเรียนหญิงล้วนแทนนะผมแล้วก็เรื่องราววายป่วงก็เกิดขึ้นนับตั้งแต่ตอนนั้นนะผม ก็ มันจะออกเป็นแบบแนวฮาเร็มฮาเร็มด้วยอันเนาะนะผมเพราะมันจะมีครู2คนนะผมโอเค ต่อไปครับผม อันนี้เป็นมังงะที่ผมเนี่ยงอกนะผมเรียกว่างอกมาใหม่เลยนะผมนั่นก็คือเรื่อง พาราเรล พาราไดส์ ครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมไปเจอแบบ ขายเป็นเซต8เล่มเนาะแล้วก็ในราคาที่มันคุณภาพด้วยนะแล้วก็ผมก็จัดมานะผม ซึ่ง ผมเพิ่งรู้ไปคุณ ผมนึกว่ามันเป็นแนวแฟนตาซีอยู่แล้วอ่ะแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามังงะเรื่องนี้มันเป็นแนวต่างโลก <laughs> นะผมไม่คิดเลยนะว่ามันเป็นแนวต่างโลกอ่ะก็เลยแบบซื้อมาแบบงงๆไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนเลยแต่ว่า มังงะเรื่องนี้เนี่ย เขาเนี่ยคอยบอกคอยพูดมาตลอดเลยนะว่ามันเป็นแบบมังงะที่แบบโคตรดีอ่ะแล้วผมลองอ่านเล่มแรกอ่ะถึงจะตังหงิดตังหงิดใจกับที่ว่าแบบเอ้ยมันเป็นแนวต่างโลกว่ะเราไม่ค่อยทัชใจกับแนวนี้สักเท่าไหร่แต่ พอเขาบอกมาว่าเรื่องนี้เนี่ยมังงะเรื่องนี้เนี่ยดีน้ำเยอะมากโอ้โอเค พอเจอฉากเหล่านั้นไปปุ๊บโอเคโอเคมังงะเรื่องนี้ดีครับมังงะเรื่องนี้ดี <laughs> โอเคก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ชายชาตรีมักจะมีกันอยู่ในบ้านนะเนาะ โอเค นะผมก็ซื้อมา8เล่มตอนนี้ได้อ่านแค่เล่มเดียวนะผมเล่ม2คือแกะซีลมาก็เพื่อเช็คหน้าด้านในแบบดูคร่าวๆนะยังไม่ได้อ่านนะผมก็เป็นแนวตัวของตัวที่ว่าพระเอกเนี่ย อยู่ๆก็ไปต่างโลกนะผมแล้วก็ไปเจอกับตัวของนางเอกแล้วโลกที่เป็นต่างโลกเนี่ยเป็นโลกที่ไม่มีผู้ชายนะผมมีแต่ผู้หญิงนะ ก็พอพระเอกที่เป็นผู้ชายเข้าไปเนี่ยทำให้ผู้หญิงนี่ก็แบบเกิดแบบ Horny ขึ้นมา <laughs> ครับผม ก็ ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันเพราะอ่านแค่เล่มแรกนะผมแต่เป็นมังงะที่ผมว่านะใครหลายๆคนก็ยกให้มันเป็น god tier ด้าน ความ 18 บวกอะเนาะเพราะในเรื่องนี้มันก็มีฉากเซ็กเหมือนกันนะผมโอเคก็ได้มา8เล่มเนาะ ถือว่าเป็นเปิดเรื่องใหม่นะผม เล่ม8เนี่ยเขาก็ให้โปสการ์ดมาด้วยนะอันนี้ผมซื้อแบบมือ2มานะไม่เชิงมือ2นี่มือ1ที่เขาเอามาขายต่อนะผมโอเค ก็ พาราเรล พาราไดส์ มีทั้งหมด8เล่มนะผมที่ซื้อมานะโอเค ก็จบกันกับค่าย First Page Pro นะคือซื้อมา2เรื่องอะนะแต่ว่าจำนวนมันก็เยอะจริงกันแหละโอเคไปค่ายต่อไปกันเลยนะผมค่ายต่อไปเนี่ยก็คือซื้อมาหลายเรื่องเลยนะเป็นเล่มต่อหมดเลยนะค่ายนี้ไม่มีเล่มใหม่เลยนะผม คือค่ายสยามอินเตอร์ครับผมค่ายนี้นี่เคยมีปัญหาชั้นรอบที่แล้ว เรื่องโปสการ์ดแบบไม่ใช่เรื่องโปสการ์ดดิ เรื่องที่คั่นนะผมอ่ะมังงะเรื่อง ต่อไปนะผมที่จะมาแนะนำก็คือเรื่องจอมเวทดาบเหมันนะผมเรไว้นะ โอเคเรไว้เนี่ยซื้อมา3เล่มนะผมคือเล่ม3 4 5นะผม ก็เนื้อหาเล่ม3 4 5เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเลยนะการปรากฏตัวของแก๊งตัวร้ายนะผมจำชื่อแก๊งไม่ได้นะแต่แก๊งตัวร้ายนี่คือมันจะขโมยแบบ มันต้องการสมองของคนที่ใช้เวทเก่งๆฉลาดเพื่อไปศึกษาผมแล้วก็ถอดรหัสโค้ดนะในเรื่องนี้เนี่ยเวลามันจะใช้เวทกันเนี่ยมันก็ต้องแบบ กลไกมันจะเหมือนกับ เป็นโค้ดนะ insert code อะไรพวกนี้นะแบบเป็นโค้ดเวทมนต์อะไรสักอย่างของมันนั่นแหละคืออ่านแล้วก็แบบงงๆนิดหน่อยนะกับโค้ดการใช้เวทของมันนะแต่มันก็มีการแยกประเภทแบบชัดเจนนะว่าแบบมันจะมีแบบเวทแบบไหนบ้างเวทต่อเนื่องเวท เวลาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ช่วงเล่ม4เล่ม5เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขาประลองกัน3โรงเรียนเนาะก็ตัวพระเอกก็ไม่ได้ลงนะเพราะถ้าพระเอกลงเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นจอมเวทดาบเหมันนะผม ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมเนี่ยคิดว่าก็สนุกอยู่นะผมอ่านเพลินอยู่ลายเส้นอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงสำหรับผมนะลายเส้นมันอาจจะแปลกๆสำหรับผมนิดนึงก็ไม่ได้ติอะไรจากตรงนั้นนะผมก็เป็นมังงะที่อ่านได้เรื่อยๆนะผม ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ก็อ่านเพลินดีนะฮะโอเคไปเรื่องต่อไปกันครับ มังงะเรื่องต่อไปนะผมนั่นคือเรื่องอลิสตะลุยแดนมหัศจรรย์นั่นเองนะผมมังงะเรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปมังงะทอล์กคุยเรื่องมังงะเปื่อยเนาะก็ในคลิปนั้นเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าไอ้เรื่องอลิสตะลุยแดนมหัศจรรย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบนะผมแล้วก็ ในเล่มที่5เนี่ย เป็นเล่มที่การต่อสู้เนี่ยมันมาถึงจุดที่แบบจุด peak นะผมของการต่อสู้เนาะเพราะว่ามัน ถ้าสมมติถ้าเปรียบเทียบกับเกมนะ late game แล้วอ่ะคือเล่ม5คือ late game แล้วตอนจบคือแบบ จบแบบลูกระเบิดตู้ม <laughs> แล้วมันก็ตัดจบไปอย่างนั้นเลยนะผมก็ให้เราไปรอลุ้นกันต่อไปนะครับผม ก็มันเป็นแบบแนวจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาBattle Royale Survival กันอ่ะเนาะในหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทรานะผม ก็จะมีเจ้าหญิงนิทรา นะฮะ ก็ ในความรู้สึกของผมหลังอ่านเล่ม5นะผมก็คือเล่ม5เนี่ย ตัว ฉากแอคชั่นอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันทำให้ดูแบบตื่นเต้นกว่า4เล่มที่แล้วนะแล้วก็ตัวละครอะไรพวกนี้เนี่ยคือแบบ มันทุกอย่างมันไปรวดเร็วขึ้นนะผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอ่านมา4เล่มมันก็ค่อนข้างที่จะ ช้าอยู่นะเนื้อเรื่องมันเดินช้านะผม แล้วก็เหมือนก็ยังไม่รู้เป้าหมายที่ชัดเจนของเรื่องนี้เนาะแล้วพอเล่ม5เนี่ยคือมันเป็นแบบ มันมีฉากแอคชั่นที่เพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะผม ทำให้ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินกับมันได้นิดหน่อยนะผมแต่ว่าน่าเสียดายนะผมไม่เก็บเรื่องนี้ต่อแล้วนะฮะ เรื่องต่อไปนะผมนั่นก็คือเรื่องตำนานนักล่ามังกรนะผมเล่ม6กับ7ครับ เล่ม6กับ7เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันกับ พวกโซโอรานะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งทาราเทคตรานะผม ก็เล่ม6กับ7เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยก็คือยังไม่ได้อ่านเนาะเพราะว่าผมรอเล่ม8อยู่นะถ้าผมได้เล่ม8มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะอ่านทีเดียวเลยนะผมเพราะว่า มังงะเล่ม6 7 8เนี่ยมันเนื้อหามันต่อเนื่องกันถ้าผมอ่านทีเดียวเนี่ยมันคงจะแบบ มันจะคาใจเว้ยคุณผู้ชม ต้องดองเอาไว้ก่อนถ้าไม่ดองไว้เนี่ยอ่านไปก่อนเนี่ยคาใจขึ้นมาโหแย่เลยนะครับผม ก็เล่ม7ก็ได้โปสการ์ดมาด้วยนะก็เป็นลายเดียวกันกับลายของตัวหน้าปกนะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะด้วยนะกำลังฉายอยู่ในปัจจุบันเลยนะผมตอนนี้ในอนิเมะเนี่ยก็งานภาพก็จัดว่าดีอยู่นะ งานภาพจัดว่าดีอยู่ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะผมก็ใช้ได้ผมอย่างน้อยก็ดีกว่าจอมตะกละดาบคลั่งแล้วกันนะอันนั้นคืองานภาพแม่งโคตรแย่เลย เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมว่ามันแอคชั่นได้สนุกมากๆนะผมและถ้าจะอ่านกันเนี่ยผมว่ามันต้องต่อเนื่องอ่ะการอ่านมันต้องต่อเนื่องในระดับหนึ่งอ่ะไม่งั้นคือแบบค้างเลยนะเว้ย เพราะว่าแบบมันแอคชั่นมันจริงอ่ะแล้วสมมุติแบบอ่านจบเล่มนึงปุ๊บอ้าวเล่มต่อไปไม่ได้ซื้อหยุดไปกลางคันหรือว่ายังไม่ออกเนี่ยมันก็คือแบบค้างคานะผมเรื่องนี้เป็นแนะนำนะผมว่าควรอ่านนะสำหรับคนที่ชอบสายแอคชั่นนะผมแล้วก็ควรจะอ่านหลายๆเล่มติดกันนะผมอ่านต่อเนื่องกันเนาะเพราะว่าไม่งั้นจะค้างคานะฮะโอเค ไป เรื่องต่อไปกันนะผมนั่นคือเรื่องอนุบาลWARSครับอนุบาลWARSเดินทางมาถึงเล่มที่4แล้วนะผมถือว่าเป็นลูกรักคนใหม่ของค่ายสยามเลยนะเพราะว่าลูกรักอีกคนหนึ่งอย่างฮานาโกะเนี่ยเขาชนกับของญี่ปุ่นแล้วเนาะ อนุบาลWARSตอนเล่ม4ผมก็กดมาเพื่อจะสุ่มชิงโชค30รางวัล30ชิ้นนะที่ได้แบบ table mat นะฮะ สุดท้ายก็ไม่ได้ <laughs> โอเคก็ดวงระดับผมอะเนาะมันก็ ผมก็ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้วครับผมเป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะผมชอบในความที่ตลกโปกฮาของมันนะผมลายเส้นที่มันแบบ มันดูผ่อนคลายอะลายเส้นมันไม่ดูแบบซีเรียสจริงจังหรือว่าสวยเวอร์แต่ลายเส้นที่แบบมันดูผ่อนคลายอ่านแล้วแบบสบายๆแล้วก็แฝงความเครียดเข้ามาในเนื้อเรื่องสักนิดหน่อยหนึ่งนะผมกับการปกป้องตัวของไลล่านะผมเด็กภายในเรื่องนะผมที่ถูกหมายหัวอยู่นะ โอเค ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปหาอ่านกันนะผมเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันดีมากจริงๆนะฮะ โอเค ก็ได้โปสการ์ดด้วยนะผม โปสการ์ดก็ลายสวยเลยนะก็คือซื้อมาเนี่ยเพราะโปสการ์ดนะผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมชอบเรื่องนี้ไปแล้วนะผมก็ พยายามที่จะเก็บโปสการ์ดเล่มต่อๆไปนะแต่ตอนเล่ม2เนี่ยไม่ได้เก็บโปสการ์ดดินะ <laughs> ผมโอเค ไปเล่มต่อไปกันเลยนะผม เล่มต่อไปนะผมมังงะเล่มต่อไปก็คือเรื่องรักต่างวัยหัวใจรสกาแฟนะผมมังงะเรื่องนี้เนี่ยโห กว่าจะได้ออกเนาะเล่มที่5เล่มที่4ล่าสุดออกเมื่อตอนต้นปีแล้วมั้งและเล่มที่5ก็มาออกปลายปีนะผมก็เป็นอีกมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ ใช้กระดาษ Green Reed นะมันใช้กระดาษ Green Reed นะคุณในเรื่องนี้มันมีบอกหรือเปล่าวะ นี่ไงคุณ Green Reed Paper นะผมมันใช้เป็นกระดาษ Green Reed นะผมเป็นมังงะแนวแบบ โรแมนติก ใช่มันเป็นแนวโรแมนติกมันให้ความโรแมนติกแบบ วัยผู้ใหญ่มากกว่านะผมมังงะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมังงะแบบมันเป็นหน้าสีมาก่อนนะมันเป็นสีทั้งเล่มนะเว้ยถ้าคุณอ่านอีบุ๊กเนี่ยมันจะเป็นแบบสีทั้งเล่ม แต่ว่าถ้าคุณซื้อแบบเวอร์ชันมังงะมาอ่านเนี่ยเขาเนี่ยจะทำเป็นขาวดำแทนนะ ถ้าคุณเห็นการลงสีมังงะมันรู้สึกแปลกๆเนี่ยก็ให้เข้าใจไว้นะว่ามันเป็นสีมาก่อน แล้วก็ถูกแปลงเป็นขาวดำอีกทีส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นแบบ เนื้อเรื่องเป็นแบบ ไซโรแมนต์แบบผู้ใหญ่นะผมไซโรแมนต์แบบโรแมนติกแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ ก็ เป็นอีกเรื่องที่ผมอ่านเพลินชอบนะผมปกก็สวยนะแล้วก็กระดาษหน้าปกเนี่ยปกนอกเนี่ยเป็นปกด้านด้วยนะผมด้านหลังก็ ดูดีทีเดียวครับผม ลายเส้นหน้าปกเนี่ยสวยนะผมลายเส้นข้างในเนี่ยไม่ค่อยเหมือนหน้าปกเท่าไหร่แต่ ก็สวยอยู่นะผมก็ดูดีอยู่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมก็ตามเก็บมาจนถึงเล่ม5เนาะ ก็ ว่าจะเก็บให้ จนถึงเล่มจบเลยนะผมเพราะปกมันสวยจริงนะผม เรื่องนี้นะฮะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำเนาะให้ทุกคนซื้อกันนะผมถ้าทุกคนชอบ มังงะโรแมนติกที่มัน มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยๆนะผม adult หน่อยๆนะก็เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำนะผม ก็จะได้โปสการ์ดมาด้วยนะ ซื้อมาเพราะโปสการ์ดเลยนะเนี่ยบังเอิญออกพร้อมกันกับ Ragna Crimson พอดีนะออกพร้อมกับตำนานนักล่ามังกรพอดีก็เลยสอยมาด้วยเลยนะผม มังงะเรื่องต่อไปนะผมก็คือเรื่องคนลึกไขปริศนาลับนะผม โอ้ยอันนี้เนี่ย ผมซื้อครั้งล่าสุดตอนเดือนพฤษภาเลยมั้ง เพิ่งมาเก็บต่อตอนเดือนพฤศจิกานะผมก็ จริงๆเล่ม6 7 8เนี่ยเล่ม6ผมซื้อไปแล้วนะผมเล่ม7กับ8เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีเด็กหายนะผมแล้วก็ คดีเด็กหายเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับคณะละครสัตว์นะผมซึ่งมันเป็นคดีที่ตอนปิดคดีเนี่ยมันให้ฟีลลิ่งที่แบบหดหู่มากเลยนะเว้ย คือมันค่อนข้างหดหู่เลยอ่ะแบบ เชี่ยไม่น่าเลยว่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงอ่ะคือพวกคนไปซื้อเอาเองนะแต่ ตอนปิดคดีเล่มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่แบบ ปวดตับพอสมควรนะผม โอเค ส่วน เล่ม9กับเล่มที่10เนี่ยก็จะเป็นคดีของ เป็นคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์ของแฟนทอมไฮนะผมก็คนที่โดนฆ่าเนี่ยก็คือใช่ครับคนที่โดนฆ่าคือตัวของเซบาสเตียนพระเอกของเรื่องนี้เองนะผมก็เป็นแนวไขคดีเนาะแนวไขคดีฆาตกรรม ในปราสาท นะผมก็เป็นแนวไขคดีคล้ายๆโคนันนั่นแหละครับผม โอเคก็ Black Butler ก็ซื้อมา4เล่มนะผมโอ้ยเมื่อไหร่ผมจะตามทันเล่มปัจจุบันวะเนี่ยปัจจุบันถึงเล่ม14แล้วมั้งเดือนหน้าผมก็จะไปเก็บค่ายลักพิมพ์เยอะเป็นพิเศษด้วยดิก็ทำให้ค่ายสยามนี่ไม่ค่อยได้ซื้อด้วยนะผมแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่ออกมาถี่เลยนะเหมือนว่าเขาจะไล่ให้ทันญี่ปุ่นน่ะไล่ให้ทันแบบเล่มปัจจุบันของญี่ปุ่นน่ะนะ โอเคก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะผมแนวแบบเรื่องลี้ลับปริศนาอะไรประมาณนี้นะผมโอเค อันนี้เป็นมังงะงอกใหม่ค่ายสุดท้ายคุณผมบอกเลยว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยรูปเล่มเนี่ยโคตรดี รูปเล่มเนี่ยดีมากๆผมชอบรูปเล่มแบบนี้มากแล้วตัวของทางสำนักพิมพ์เนี่ย เขาก็แถม พวกที่คั่นกับโปสการ์ดมาให้ด้วยนะผมสำนักพิมพ์นี้คือสำนักพิมพ์ Amico นะผม Amico เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวของนานมีบุ๊กนะ ไอ้ที่เป็นลายแบบนี้เนี่ยมันเป็นลายของกิ่งไม้นะไม่ใช่ว่ามันยับหรืออะไรนะ ทำไมวันนี้นกมันเยอะจังเลยวะ ก็มันเป็นมังงะที่ไม่มีปกนอกนะ ซึ่งปกในของเขาเนี่ยก็เอามาอยู่เป็น ด้านในแบบนี้แทนนะผม อันนี้ก็เป็นลายกิ่งไม้ไม่ใช่รอยยับนะผม มันเป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ คุณภาพรูปเล่มค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เขาไม่บอกนะว่าใช้เป็นกระดาษอะไร แต่ราคาเนี่ย แอบแรง 195 แต่ตอนผมซื้อเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีโปรในตัวนะ เหลือ 175 บาทนะผม อันนี้คือไปซื้อที่ B2S ที่เดิมนะผม ก็เป็นมังงะแนว Dark Fantasy แล้วก็โกธิกแล้วก็ลี้ลับนะผม มังงะเรื่องนี้เนี่ยจะว่ากล่าวด้วยเรื่องของเมืองด้านนอกแล้วก็เมืองด้านในเนาะ เมืองด้านในเนี่ยก็จะมีแต่มนุษย์นะผม และเมืองด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ต้องสาปนะผม ก็คือคนที่โดนคำสาปก็ เป็นตัวดำๆตรงหน้าปกเรื่องนั่นเองนะผม นี่ครับ ซึ่งตัวของน้องนางเอกเนี่ยเหมือนว่านางเนี่ยจะถูกทิ้งนะ ถูกทิ้งไว้ในเมืองด้านนอกนะ ไม่มีใครพาเข้าไปในเมืองด้านในนะผม แล้วก็มีตัวของปีศาจใจดีเนี่ย ไม่เชิงว่าปีศาจดิเขาเป็นคนที่ถูกสาปนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ใจดีรับน้องมาเลี้ยงดูนะผมแล้วก็แบบคอยโกหกน้องนะว่าแบบเออเนี่ยคุณป้าจะมารับนะ แต่ว่าแบบความจริงแล้วเนี่ยคือคุณป้าทิ้งน้องไปแล้วนะผม แล้วน้องเนี่ยก็ต้องอาศัยอยู่ในเมืองชั้นนอกนะผม แล้วถ้าน้องสัมผัสตัวหรือว่าโดนตัวของอาจารย์นะผมขอเรียกว่าเป็นอาจารย์แล้วกันนะ เพราะน้องเนี่ยเรียก ผู้นี้ว่าอาจารย์นะผม ถ้าน้องเนี่ยสัมผัสหรือโดนตัวอาจารย์เนี่ยน้องก็จะติดคำสาปไปด้วย แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับอาจารย์เนาะ ซึ่งตอนจบเนี่ยจบได้แบบ โคตรค้างอ่ะ เล่มต่อต้องเข้าแล้วอ่ะ นะผม เป็นมังงะที่รูปเล่มเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ดีมากดีมากผมชอบ มีแถมที่คั่นกับโปสการ์ดมาด้วยนะผม ของดีจริงๆนะเรื่องนี้นะผม ก็เป็นมังงะเรื่องใหม่ที่ผมงอกมานะผม โอเค ปัจจุบันนี้ก็คงเป็น3เล่มแล้วมั้งที่ออกมานะผมของไทยนะ โอเค ก็ นี่คือมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อในเดือนพฤศจิกายนนี้ผม อาจจะมีเสียงรบกวนจากนกหน่อยนะ คือไม่รู้ว่ามันมาทำรังแถวนี้หรือเปล่าเนาะ เสียงโคตรดังเลยนะผม คือตอนอัดใหม่ๆมัน ตอนจัดของจะเริ่มอัดเนี่ย มันไม่ร้องถี่ขนาดนี้นะพวกคุณ ต้องขออภัยจริงๆกับเสียงรบกวนเหล่านี้นะผม แต่ก็ โอเค ก็คลิปก็ดำเนินมาจนถึง ท้ายคลิปแล้วนะผม ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะผมที่ติดตามกันมาตลอดนะ ตอนนี้ก็เราก็ใกล้จะ200 ซับแล้วนะผม ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะผม ที่สนับสนุนคลิปของเรากันมานะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ เคยโพสต์ลงวิดีโอไทม์ไลน์ไปแล้วเนาะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย เย้